หรือเอ็มบากูจะสวมชุด Black Panther ในหนังภาคต่อไป Major Movie Talk Short News สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Movie Talk Short News นะครับดำเนินรายการโดยผมจีนวิวไฟเดอร์เหมือนเดิมนะครับ รายการที่เราจะหยิบเอาข่าวคราวที่น่าสนใจในวงการภาพยนตร์ มารายงานมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังแบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ สัปดาห์ละ 3 ข่าว 3 คลิปครับ และสำหรับสัปดาห์นี้นะครับมาพร้อมกับจะเรียกว่าความคืบหน้าก็เหมือนจะไม่ใช่นะครับ เป็นความต่อเนื่องแล้วกันครับกับกรณีที่เกิดขึ้นกับ Marvel Cinematic Universe ครับ เรื่องราวการสูญเสียแชดวิก บอสแมนไปสำหรับ Marvel Cinematic Universe ณ ปัจจุบันนี้ยังไม่ได้ทางออกอย่างเป็นทางการนะครับว่า Black Panther 2 จะเอายังไงต่อไปครับ ที่แน่ๆก็คือทาง Marvel Studio ประกาศมาแล้วครับว่าจะไม่มีใครมาแสดงเป็นทีชล่าแทนแชดวิก บอสแมนแน่นอนครับ แต่ถ้าจะมีตัวละครอื่นเนี่ยมาสวมชุด Black Panther คนใหม่ นั่นมันอีกเรื่องหนึ่งครับ ซึ่งล่าสุดมีข่าวลือที่ต้องบอกว่านี่ลือสุดๆนะครับ ลือว่า Marvel อาจจะพิจารณาให้นักแสดงที่เคยปรากฏตัวใน Black Panther ภาคแรก เป็นคนได้รับชุด Black Panther คนต่อไป นั่นก็คือเอ็มบากู ผู้นำแห่งเผ่าจาบารี ให้มาเป็นราชาเสือดำแทนทีชล่าครับ ตามหนังภาคแรกนะครับเอ็มบากูคือผู้ท้าชิงตำแหน่งคนสุดท้ายที่แพ้ให้กับทีชล่าก่อนที่ทีชล่าจะไปแพ้ให้กับเอริกเคลมองเกอร์ในที่สุดครับ ซึ่งในหนังสือการ์ตูนเนี่ยเอ็มบากูคือศัตรูคู่อาฆาตของ Black Panther นะครับแกมีฉายาว่ามนุษย์ลิงหรือว่า Man-Ape แต่ในหนังเนี่ยเขาไม่ได้มีฐานะเป็นวายร้ายอะไรขนาดนั้นนะครับ เป็นแค่ศัตรูกันช่วงหนึ่งเท่านั้นครับ แถมต่อมายังกลายเป็นพันธมิตรกันที่ช่วยให้ทีชาร่าชิงบัลลังก์คืนได้อีกต่างหากครับ ไม่เท่านั้นครับ ตัวละครเอ็มบากูยังเป็นหนึ่งในตัวละครจากวากันดาที่มีบทใน Avengers Infinity War แล้วก็ Avengers Endgame ครับ ถือว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ย Marvel Studio ก็ส่งตัวละครนี้ไม่น้อยครับ หลังจาก Black Panther เข้าฉายนะครับนักแสดงในเรื่องหลายๆ คนก็ได้ดีไปตามๆกันครับ ตัวแชดวิก บอสแมนเนี่ยถ้าไม่เสียชีวิตไปก่อน ก็น่าจะขึ้นชั้น A-list ฮอลลีวูดได้เหมือนกันครับ หรือตัวละครหัวหน้าเผ่าแรดอย่างวอคบีที่แสดงโดยแดเนียลคาลูยานะครับ เจ้าตัวก็ทรยศในเรื่องครับ ทรยศทีชาร่าจนอดมาโผล่ร่วมศึกใน Avengers Infinity War กับ Avengers Endgame ไปโดยปริยายนะครับ ตอนนี้ก็ดังไปเรียบร้อยแล้วครับ ได้รับบทนำในหนังหลาย ๆ เรื่องนะครับ โดยเฉพาะในหนังสยองสุดฮิตอย่าง Get Out แล้วในปีหน้าเนี่ยแกก็อาจจะมีชื่อชิงรางวัลออสการ์ด้วยซ้ำไปนะครับ จากหนังที่สร้างขึ้นจากเรื่องจริงเรื่อง Judas and the Black Messiah ด้วยครับ ซึ่งจากงานที่ผ่านมาเนี่ยเราถือว่าชื่อชั้นของแดเนียลคาลูยาณวันนี้เนี่ยใกล้เคียงกับแชดวิก บอสแมนนะครับ แต่ใน Black Panther เนี่ยตัวละครวาคาบี้ของเขาเองกลับไม่ค่อยมีบทบาทอะไรเท่าไหร่ครับ ใน Black Panther 2 เองก็ไม่มีข่าวครับว่าวาคาบี้จะได้มีบทสำคัญแต่อย่างใดครับ นั่นก็เลยกลายเป็นว่านักแสดงที่รับบทเป็นเอ็มบากูอย่างวินสตันดุกดูจะมีโอกาสมากกว่าครับ ในเรื่องเนี่ยเอ็มบากูอาจจะเป็นผู้นำเผ่าวานอนที่ดูเถื่อนๆนะครับ แต่ตัวจริงของวินสตันดุกเนี่ยจบการแสดงมาจากมหาวิทยาลัยเยลนะครับ แล้วก็ยังได้แสดงนำกลายเป็นพระเอกไปเรียบร้อยแล้วครับกับหนังสยองขวัญเรื่อง Us ของโจแดนพีล งานหลังจากนี้ของวินสตันดูคก็คงจะเป็นบทนำซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ จึงไม่แปลกแล้วครับถ้าบทของเขาใน Black Panther 2 จะเด่นขึ้นมา แล้วอาจจะเด่นถึงขั้นได้เป็น Black Panther คนใหม่ก็เป็นไปได้ครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าบอกว่าวินสตันดูคจะเป็นตัวเต็งในการรับบทเป็น Black Panther คนต่อไปเนี่ยอาจจะดูลำบากครับ เพราะว่าหนึ่งคนที่ยืนขวางในตำแหน่งนี้อยู่ก็คือลิเทเรียไรท์ที่รับบทเป็นซูริน้องสาวของทีชาร่านั่นเองครับ แต่ตอนนี้เนี่ยทุกอย่างมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปครับ แล้วภาษีของวินสตันดูคอาจจะดูดีขึ้นมาครับ เพราะว่าตัวเต็งอย่างลิเทเรียไรท์กำลังเผชิญหน้ากับข่าวฉาวครับ เพราะเธอดันไปพูดจาในทำนองที่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับการใช้วัคซีน ซึ่งในต่างประเทศก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่แอนตี้วัคซีนครับ ถือได้ว่าเป็นกลุ่มที่สังคมไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่ครับ สิ่งที่ลิเทเรียไรท์ทำก็คือการไปแชร์คลิปของคนกลุ่มนี้นะครับ แม้แต่ดอนชีเดลเองเพื่อนร่วมจักรวาล Marvel ด้วยกัน ยังออกมาแสดงความเห็นเลยครับว่าคลิปที่ลิเทเรียไรท์แชร์เนี่ยมันเหมือนกับขยะอะไรแบบนั้นครับ ซึ่งจะว่าไปก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ เพราะว่า Letitia Wright เนี่ยต้องมาเจอปัญหาแบบนี้ อาชีพนักแสดงของเธอเนี่ยตอนนี้ถือได้ว่ามาแรงทีเดียวครับ ไม่ว่าจะการมีมินิซีรีส์เรื่อง Small Axe นะครับที่เธอได้รับคำชื่นชมสูงมากๆครับ ถึงขั้นมีคนบอกว่าถ้าเรานับมินิซีรีส์เป็นภาพยนตร์แล้วก็น่าจะติดหนึ่งในหนังที่ดีที่สุดของปีนี้เลยทีเดียวครับ แบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเรื่องอื้อฉาวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะไปกระทบกับบทบาทของ Letitia Wright ใน Black Panther ภาคที่ 2 หรือเปล่านะครับซึ่งดูจากประวัติการทำงานของ Marvel Studio ที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทคงไม่ประกาศอะไรออกมาชัดเจนง่ายๆแล้วครับ ซึ่งแบบนี้ก็คงจะทำให้มีข่าวลือออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วครับ กว่าเราจะรู้ว่า Marvel หาทางออกแบบไหนให้กับ Black Panther ภาค 2 เนี่ย คงต้องรอให้เขาถ่ายทำไปสักระยะ แล้วเริ่มมีการโปรโมทเราถึงจะได้รู้ความจริงกันครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ความจริงปรากฏเมื่อไหร่ ผมจินวิลเฟเดอร์กับเรา Major Movie Talk Short News จะหยิบมารายงานให้ได้ฟังกันแบบนี้นะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ หรือเอ็มบากูจะสวมชุด Black Panther ในหนังภาค